สบายดี สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาว18 คือเก่า สบายดีพี่น้อง FC อยู่ลาว อยู่ไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะ สบายดียามเช้าๆ
แม่ว่าสิไปเที่ยวนี่
มื้อนี้สิพาน้องชายหล้าเพิ่นยิ้มเปื่อยๆ พี่น้อง สิพาเพิ่นตอดเพิ่นเนาะพี่น้อง
ไปหาหมอ
<laughs> มื้อนี้นะสิพาบ่าวปานไปเที่ยวไทยครั้งแรกในรอบ 14 ปีปลายพี่น้อง เพิ่นน่ะว่าพาไปนะกล้วยเนี่ย เพิ่นเขียวอยู่เนาะ บ้าทะละเกะนะพี่น้อง ตั๋วเพิ่นหลายเทื่อแล้ว บ่ให้เพิ่นไปนำจักเทื่อ บัดนี้ก็เลย อันสิพาเพิ่นไปเนาะพี่น้อง บัดนี้นะ อันเด้ เพิ่นย่างกะ <laughs> ไปส่งสีร้อนแฮง ตอดขาพี่น้อง ตัวได้บ่แม่นแตนกะเจ็บตัวเนาะ ตัวแม่ดำๆ สีเหลืองๆ อันนี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ไปพาน้องชายเที่ยวไทยในรอบหลายปีนะพี่น้อง พาเพิ่นเลาะแถวนี้ล่ะ ไปบ่ไกลดอกเนาะพี่น้อง แถวอันโรบินซอก โรบินสัน อะไรกะแถว เลาะ มารอชมเนาะว่าสิไปไสแหน่เนาะพี่น้อง มารอชมเลยจ้า ดีใจแฮงบ่าวปาน เบิ่งถามเป็นไดตอนนี้นะ แล้วก็สครีมนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้อง
คนยังไปก็บ่อึดนะ
ส่วนสะอ่อนไปเพิ่นบ่ยอมไป
ยิ้มอยู่อีหล่าไปว่ะ
<laughs> สครีมจัดเต็มสะอ่อนเนาะ ไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดบัตรผ่านแดนชั่วคราว บัตรผ่านแดนชั่วคราว พี่น้อง หลังจากที่อันนี้เนาะ จับบัตรผ่านแดนแล้ว เฮาก็มาซื้ออันนี้ 50 บาทเนาะ จักบาทเดียว 50 บาท 25,000 สามอัน เซาครีม บ่าวปาน <laughs> กะถ่า นั่งถ่าขึ้นรถ เฮาสิข้ามไป แบบยังสิขึ้นรถโดยสารระหว่างประเทศเนาะ เฮาสิไปลงอยู่ บขส. กำลังนั่งถ่ารถอยู่ บ่าวปานตอนนี้ เป็นไดหาม <laughs> คนหลายๆ พี่น้อง สาวครีมมาไม่ดี มันยังไม่ได้ไป ไปหาลูกข้างพี่ โอ้ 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 กำลังสิไปเนาะพี่น้อง กำลังสิขึ้นรถ คนหลายเด้เที่ยว เพราะมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แน่ รถมาแล้วค่ะพี่น้อง รถโดยสารระหว่างประเทศค่ะ ป้าสาวครีม คนคือมาหลายแท้พี่น้อง เที่ยวทำอิดเลยนะ ขึ้นรถเลย พี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดรถเลยเนาะ พอดีมาเห็นไทบ้านเฮา <laughs> พอดีมาเห็นไทบ้านเฮาเนาะ เพิ่นสิลงกรุงเทพฯ อันนี้ก็ อันนี้เนาะ ทางนี้ เฮาก็สิขี่รถอันนี้นะ ข้ามไป ไปลงอยู่ บขส. แหละ แต่ว่าก่อนสิไปฮอดนะ เฮาก็สิจ้ำบัตรอีกเทื่อหนึ่งใน ตม. เข้าไทยเนาะ คนหลายมื้อนี้ เพราะมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เลยพี่น้อง เต็มรถเลย ทางนั้นก็สิเป็นด่านเนาะ มาเซ็นบัตรออกมาแล้ว พี่น้องกำลังถ่ารถอยู่นะตอนนี้ สาวครีม พอปานขึ้นรถคันนี้ต่อเนาะ รถสะหวันนะเขตมุกดาหารขึ้นต่อ นี่ดีมกับสาวครีมเนาะ ตอนนี้ขึ้นมารถเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิไปลงอยู่ บขส. สาวครีม บขส. พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เดินทางออกจากอัน ตม. มุกดาหารเนาะ เฮาสิไป บขส. บขส. มุกดา พี่น้อง อัดตราค่าโดยสารเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ เฮาสิไปโรบินสัน 50 บาทเนาะ เฮาก็สิไปโรบินสันเนาะ ก็สิทัน จักว่าหนังเต็มแล้วจักเด้อ
โอ้ย มันมีเที่ยว 10 โมงเคิ่ง 11 โมง
โย่ ข่อยอยากเบิ่งเที่ยวไวเพื่อยันนะ 3 ชั่วโมงเนาะ เพื่อสิจบน่ะ บุพเพสันนิวาสเพิ่นน่ะ พี่น้อง เฮาสิมาเบิ่ง ได้ถ่าย พี่น้อง เฮาก็สิไปโรบินสันต่อ พี่น้อง ฮอดแล้วเนาะ ฮอดแล้ว
จักโมงเนี่ย 10 โมงเคิ่งบ่ เปิด 11 โมง
พี่น้อง เฮาอันรอนะ ผู้ละ 50 บาทจาก บขส. มานะ ตอนนี้เฮาก็อยู่โรบินสันแล้ว แต่เขาจะเปิดจักโมงวะ รอก่อน ตากล้อง พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดโรบินสันแล้วเนาะ เฮาสิมาพาบอกว่าหาแม่ง เขาจะเปิด 10 โมง 10 โมงหา 9 โมงแลง จักโมงแล้วจ้ะ จักโมงแล้ว 10 โมงยังแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มากับบ่าวปานทองกับสาวครีมเนาะ มาฮอดโรบินสันแล้ว เขาเจ้าทันละเปิดพี่น้อง เป็นไงคะ เมาเลยบ่ได้นะ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ สบู่ นี่เนาะพี่น้องเฮาก็สิพาบ่ไปขึ้นชั้นสองก่อน <laughs> เจ้าครีมขึ้นแล้ว อะไรยังนะ เอาอีหยังล่ะ เอาเย็นตาโฟบ่ ฮะ บ่กิน สุกี้ เอา เย็นตาโฟชามหนึ่งแล้วก็สุกี้ ชามหนึ่งจ้ะ
เย็นตาโฟเส้นเล็กเส้นใหญ่ครับ
เอาเส้นเล็กจ้ะ
เส้นเล็กแล้วก็ไม่ยังก็
เปียกกันนะ
สุกี้รวมมิตร
ที่รวมเม็ดน้ำเนาะ
เปียกกันนะมีอยู่
จ้า
กินกับเปียกหมูเพียกกันนะ
สุกี้อะ
บอกว่าจะกินกับเปียก
เย็นมีแต่เย็นตาโฟเอาปานกินเฮีย สุกี้พี่น้อง สกีมยังรออยู่กินสิกินอันนี้เนาะ เย็นตาโฟไปกินหมดแหละพี่น้องเราต้องซื้อคูปองเนาะดิมก็ลืมไปซื้อว่าสิจ่ายเงินสดอยากมาซื้อคูปองซื้อ200นะจ๊ะ ซื้อคูปองเนาะไปซื้อเอาของกับปานพอ ปรุงก่อนจ้า เย็นตาโฟ อันนี้เลยก็ได้ พี่น้องนี่เนาะเราก็สิมากินเลยบ่ปานความรู้สึกเป็นไงตอนนี้
อยาก
ฮะ กินแบบบ่ปรุงปานนั้นไม่ทำไปอันนั้นอันนั้น นั่นเด้
อยาก พี่มาก
อ่ะ มักแบบนี้เนาะเพิ่นมักแบบไม่เหลือง
แม่พี่น้องพี่น้อง
เป็นขี้คร้านไปเอา
เป็นขี้อายขี้อายบ่ขี้อาย
มายังสิอายอยู่ แล้วกินเป็นข้าวมันไก่
บ่มัน
เอาซื้อข้าวมันไก่ซิเนาะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เซาครีมไปซื้อเอ้า บ่จักเพียงเนาะลืมก็ลืมว่า ต้องแลกซื้อคูปอง ต้องเอาเงินสดน่ะไปซื้อคูปองซะก่อนสิจ่ายเงินสดน่ะบ่ได้นะจ๊ะลืมซื้อคูปอง200ใส่ไปแล้ว100เท่าไหร่160อ่ะ เหลือ40 บาทบ่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เนาะเราก็สิมากินเลยเย็นตาโฟ มีเกี๊ยวนำ กินปลา
ชิมแล้วก่อน เบิดหลังก่อน สิแซ่บอยู่ ใครอะ เคยกินจักเทื่อ
พี่น้องเฮาก็ซื้อ KFC คนละชุดกับสครีมเนาะ อันนี้เป็นชุดคอมโบเนาะ เดี๋ยวสิแถมน้ำเป๊ปซี่
เจ็บของ
คนละจอ ชุดคอมโบซื้อไก่ KFC น้องบ่ปานว่าจะหน่อยน้ำเป๊ปซี่เพื่อสิฮอดลาวนะเดี๋ยวมันละลายก่อนเพิ่นว่า อ้าวกินเด้อ พี่น้องหลังจากที่ DREAM ซื้อไก่ KFC เนาะซื้อมาเลยให้บ่ปานกินน้ำแข็งสักครีมนะคะ แล้วเข้าห้องน้ำอีกนะพี่น้องก็เลยไปเข้าอีกรอบที่สองแล้ว พี่น้องตอนนี้หลังจากคือ ซื้อ KFC ค่ะสักครีมมาเลยก็มาเนาะก็บ่ปาน มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาถึงเมื่อเนาะ แดดแห้งเด้มื้อนี้นะพี่น้อง แดดแห้งแดดแห้ง มาเมื่อเถอะ ไป go go go
อันใด
อันนี้แหละ
เพื่อนเพื่อนนะ
มันสิเปลี่ยนหลังคาใหม่
พี่น้องพอได้แต่นั่งเลาะไปเลาะมาอีหลี น้องชายข่อยได้ม้อนของข้ออันหนึ่ง <laughs> ไป มาฮอดบขสอีกแล้วจ้า ทันทา เมื่อไปเลยมาขี่รถกับเมื่อประปาน ไปขี่จักมาสิไปขี่ไปขี่
เห็นแล้วเดี๋ยว นี่สั่ง
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เราขายเมื่อกี้ แล้วเราไปใช่แล้ว แล้วเขาจะซื้อหมดแล้วจ้ะ
3 โลร้อยซื้ออยู่อันเดียวน่ะ ตลาดพรเพชร
กินหมักสะแลงแซงพี่น้องมาเพื่อกินหมักสะแลงแซง <laughs> บ่ปานยางก็คือสิบ่ละ เอาเฮียมอันน้องชายเธอตอดตอด
ล่าสุดปาน การเป็นน้ำด้วย แต่ละคน นางหาโหลดอยู่จังน้อยพี่น้องกินมักแซ่บแรงแซง
สภา หัวเหนียวหัวเหนียวสภาพเป็นไง อย่ามาห้ามกินนะ พี่น้องกินแบบอันนี้เด้อ มักตะแลงแซง พี่น้องบรรยากาศอยู่บขสคนกะหลายอยู่เนาะ จะทาหลอกทารถ เซาครีม เป็นไดฮาม ความรู้สึก ฮะ
เมื่อยย่าง
เมื่อยย่าง แนะ กะมาย่างหลินเนาะ พี่น้องชวนอยู่เพิ่นไปเบิ่งหนังเพิ่นว่าบ่เบิ่ง คือบ่เบิ่งหนังนะ เดี๋ยวมื้อเช้าว่าสิมาเบิ่งหนังบุพเพสันนิวาสสาวครีมก็บ่ปานบ่ยอมเบิ่งคันว่าสิปาให้ซุเพิ่นอยู่นอกก็บ่เป็นอีกเนาะพี่น้อง น้องอุตส่าห์เอื้อยตั้งหน้าตั้งตาย่างมาเดี๋ยวมั่นใจสิมาเบิ่งหนัง <laughs> บ่ปานแบบว่าบ่ยอมเบิ่งมันเหิงอยู่เพิ่นว่า เนาะพี่น้องเฮาก็สิท่ารถ เทื่อเทื่อบีฮะ พี่น้องรถมาแล้วรถมาแล้ว ขึ้นรถต่อนะพี่น้องเขาเจ้ามาจากกรุงเทพจำเครื่องแล้วเขาก็บ่มีเครื่องเขามีแต่ขึ้นเลย พี่น้องตอนนี้เขาก็ขึ้นรถ สิกลับอันนี้เลยเนาะ สิกลับบ้านแล้วจ้า ปานทอง เพิ่นตอดแข้งเพิ่น <laughs> เพิ่นนั้นสิขึ้นวัดภูลลมบ่ไหวนะคะว่า หอใน พี่น้องล่าสุดซื้อมาเงาะบ่ปานซีมแหละ ซื้อมาเงาะเมื่อฝาก สิเพิ่น100อัน2 โลครึ่งแล้ว2 โลครึ่งเมื่อเด้อพี่น้อง เมื่อแล้วจ้า เมื่อแล้วจ้า รถหลายๆเลยพี่น้องรถไป กรุงเทพก็มีนครชัยแอร์เนาะ จะได้ฉลองประเทศ หลายหลาย ก็สิเมื่อละ เด้อ
คนไปหลายก็บอก เมื่อน่ะคนหลายนะ
พี่น้องบ่ปานต่อตอดปานนั้นสิไปวัดภูมิลมดีเบิ่งอันสภาพเพิ่นแล้วนะเพิ่นคือสิย่างบ่ขึ้นบ่ได้ดอก ย่างเลาะบ่ได้เพิ่นเมื่อยนะพี่น้องต่อตอด ต่อตอดได้เพียง KFC แล้วก็ได้มาเงาะ
เจ็บของใหม่นะ
100นะ2 โลครึ่งนะพี่น้อง100
เจ็บของหมดมือ หัวควัน
ตะเกียมได้เพิ่นน่ะ มอนซ้ำนี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดอันสิมาฮอดอันนี้แล้วเนาะ ฮอดด่านเฮาแล้วเซ็นบัตรของมันแล้ว พี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเบิ่งหน้าแต่ละคน ว่าปานให้หน้าหยุ่งค่ะ ตอดตอดเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นคมขาเพิ่น เมื่อยพี่น้องมันแดดแน่ ว่าสิไปเลาะไล่หมองอยู่แต่ว่ามันเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปที่สรุปแล้วไปขี่รถไปรถมาเสียค่ารถค่าลา แล้วว่าสิเมื่อยเนาะพี่น้อง ไปเอิ้นอิงมากินก่อนแม่อารันจะมากินได้ไหม
โดยมันนอนจะไปขอ
เออจงไว้ให้พี่น้อง
อ่า
ซื้อไก่
ไปได้มาไปกิน KFC แล้ว
อู้ละปาดอันน้องใหญ่ได้ พี่น้องแซ่บบ่ห้ามบ่ปานน่ะถ้าห้ามยางเด้อท่ายางเด้อ ต่อตอดเพิ่นเนี่ย
พระเจ้าว่าทาง
ก็ดินจึงมาพามาไว้อะท่ายางบ่ปานกะต่อตอดเพิ่นพี่น้องแม่กินไหมแม่ KFC น่ะแม่ เอาให้แม่เลี้ยงกินเออใส่
นี่นะ
อย่าให้ดอนนะ
ซอส ไว้ให้พ่อแน่กับสาวอิง
มีเรื่องเคยกินเนี่ย KFC
นี่แม่เลี้ยงเป็นได้แม่เลี้ยง
อยู่เพื่อน
แม่เลี้ยงว่าก็นอนอยู่เรือนสบายกว่าละ ไปสรุปแล้วขี่รถเลาะไปเลาะมาเสียเงินค่ารถซื่อๆ
ยางมายางมา
แน่คือบ่ไปตลาดน่ะนะเป็นเพจนะ
บ่มันเมื่อย
โอ้ยขี้ไก่
ถ้าเบิ่งทางยางลูกจ้ะนะแม่
แม่ขี่ล้อไป
โยกไปซื้อส่งใครอะอย่างไรนะ
พี่น้องส่งเพียงมีแต่งานแบนนะหา
ไม่ได้
ของมันแพงหลังตัวละพันเพื่อเงินเสีย
งานแบนพี่น้องมันเป็นงานแบน
นี่แต่แน่แพง
ต่อพัน 2,000 3,000เกือบผู้4,000สักทีไปถามฟ้ายางไว้
พี่น้องเอ้ยเกิดสู่เสียพันเพียงนี้เริ่มเคยแล้ว
4-5,000 บาทได้มั้ยนะเสียอยู่หา KFC นะให้บ่ปานกินก่อนสาวอิงเพิ่นยังนอนอยู่เนาะอ้าวๆกิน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  อ่า ซื้อ KFC ไปกินนั่งกินอยู่เพื่อนซื้อมาเงาะเลยพี่น้อง100นะ2 โลครึ่ง ได้ซ้ำนี่แหละไปนะ
ตัวอันนึงเหมือน แกงละอ่ะ
เออก็แปลว่า
ลงไหวพอนะ
เสียอยู่แม่เงาะโรงเรียนเด้อ
เนี่ยเฮ้ย
หอนแห้งเลยมันแดดใช่ไหม
ไปหาเสียหาไม่สิ
หอดแต่โรบินสัน กลับมาเจ้าขี่มาได้ม้วนพอกคอนั่น โอ้อีกตีมเนี่ยไก่ KFC
น้ำเหมือนมาก
มาเลยพี่น้องกินไก่ก่อน มาพอดี เด้อ ค่าอะไรนะ ค่าบัตรขาวแต่เฮ็ดบัตรผ่านไปดังมื้อนี้100,000เพอเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์
เขาขึ้น
วันเสาร์วันอาทิตย์ แต่ก็ค่าเส้นออกนะ บวกค่ารวมเวลาอีก20,000ค่ารถโดยสารขามไปกะ50 บาท 25,000แล้วก็ไปเสียเงินอยู่ด่านตมอยู่ไทยอีกนะ50 บาท บัตรขาวนะผู้ละ50 บาท สรุปแล้วนะเด้อ ค่าแต่ว่าค่าอันค่าขาวนะบ่ได้เสียนะพี่น้องเสียแต่ค่าไป สรุปแล้ว <laughs> ขี่รถไปค่าหลอดจากอันบขสไปอันโรบินสันกะผู้ละ50 บาท ไปกลับกับผู้ละ100เนาะสรุปแล้วนะเสีย <laughs> ไปขี่รถต่อไปแล้วมาดีมนะส่วน ดีมนะตั้งใจว่าสิไปเบิ่งหนังบุพเพสันนิวาส2เขาโลกชุมบ่ปานบ่ยอมเบิ่งดีมสิไปนั่งเบิ่งคนเดียวกับไร้ซ้ำ
เป็นเจ้า
เพิ่นเบิ่งแหม3 ชั่วโมง
มันเป็นล่ะ
ก็นั่งเลยละครบุพเพสันนิวาสบ่ปานก็จะคิมบ่เบิ่ง ว่าสิไปพาเพิ่นไปวัดภูมิมโนรมนะมันเบิ่งทางยางเพิ่นก็สิบ่นี่ตอดขาเพิ่นพี่เนาะ ขาไข่
นั่นแหล้วบอกให้บ่ให้ไปแม่ว่าบ่ให้ไปว่านี่นะหามันได้บ่ไปไปก็เจ็บซ้ำ
เฮ้ยพี่น้อง อันนี้ โรเพชรนะเอาไว้ให้น้อง
ให้มาให้มาเด้อลูกกระดูก
เอาไว้ให้น้องมันตัวเพชรนะฮะ น่ะ เอา
เกลก็อยากอะ
ไป โรเพชรนะ ไม่เป็นหรอก
จีบ
น้ำมันเนี่ย
เป็นได้หมูอินเตอร์
มันเจอแต่มันโรงพยาบาล คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ภาพประปานไปฉันบ่เคยเห็นพี่น้องในรอบ14ปี
ไม่อยากเห็นหรอกวันนี้เมื่อ
เมื่อย
กระเซ็นสิกรุงเทพโอ้ยกระเทนสิพาไปอัน
คือมันจะเลื่อมไปเนาะ
วัดอันลำพู
แต่
ไปสกลนครแหละโอ้ยบ่ได้ดอกห้ำน่ะ
ห้ามบ่ไหวดอกแม่กับทีมนะ คือมันบ่ไหวดอกที่มันนั่งรถนะนั่งรถไปได้เนาะ
บ่ทอมอย่าเลี้ยงดอก
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดินนะเด้อ วันนี้กับรูปแบบนางรถไปเชียงเงินก็มา โอ้ ซื้ออันแน่เสียบๆมันนอนกินอยู่เฮือนมันเลย <laughs> เมื่อยแล้วพี่น้องมันแดดนะ
อย่าได้ตั้งบ้าผ้าน้องไป
ตามพาข้าน้องไปให้กันเห็นครั้งแรกนะพี่น้องความรู้สึกเป็นนั่นน่ะ เจ็บขากับปานนั้นนะมันเมื่อยแล้วเนี่ยเมารถบ่ครับ
คักอยู่บ่
บ่ได้เมาไปอีกอยู่บ่
คักอยู่บ่ขี่เรือมัน
ขี่รถ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเมื่อยแฮง
ขี่อัน ขี่รถข้ามสะพานมันก็คักแล้วว่ะ
ไปพักผ่อนก่อน นั่นล่ะ <laughs> จะอิงไหนค้าไกลไง
อร่อยไหม
แซ่อยู่บ่ล่ะ
อร่อยอยู่บ่
อร่อย บอก FC นะก่อนเขาอยากกินอีกนะอร่อยอยู่สิ
อร่อย อร่อยอยู่ แซ่บบ่
ปลากับอันนี้ มาดีมซีมเนี่ยตัวนี้นะเสียอยู่บ่ซีมนะ
ว้า
คือสัตว์เจ้ามีคน
หูเด้อีหูซีมนะพี่น้องเอาบ่
อร่อยไหม
อะไรอยู่ สะออนมีคนลำเงาะพี่น้องออนใส่ทงนะให้พอได้
It's the morning for.
ท้องคือเงาะ น้องข่อย แต่สะออนสะเงาะรักเป็นเงาะ เวลาอาทิตย์เนี่ย